สวัสดีครับ ผมเผ็ดเอง <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับข่าวเกม ส่วนใหญ่ก็เป็นเกมอินดี้ที่ผมเคยทำนะครับ อาจจะมีเกมอื่นบ้างเล็กน้อย ก็อย่าคาดหวังเนื้อข่าวอะไรมากเลย คิดว่ามาคุยกันสนุกๆดีกว่า แล้วก็ผมเป็นหวัดอีกแล้ว แต่ช่างเถอะ เอาละครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยเฮ้ย เริ่มมาที่เกมเอาชีวิตรอดชื่อดัง Don't Starve Together ก็ปล่อยคลิปเนื้อเรื่องใหม่โรเบิร์ตแบ็กสตาฟกำลังวิ่งไล่จับกิสตัลก็เป็นการบอกความสามารถของกิสตัลนะครับว่าสามารถสิงสิ่งที่ไม่มีชีวิตได้ จริงๆในเกมมันก็สิงบอสที่ตายไปแล้วนั่นแหละ แต่อันนี้มันสามารถสิงสิ่งของได้ แล้วก็ยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับว่าแว็กสตาฟเป็นแค่ภาพโฮโลแกรม เป็นภาพโฮโลแกรมที่ถือของได้ สุดท้ายแว็กสตาฟก็จะจับกิสตัลพร้อมทำการทดลองต่อไป นายโซจากเพจของ Red Candle Game ก็เป็นทีมพัฒนานายโซนั่นแหละครับ โอ้โห จีนล้วน สรุปย่อๆก็คือทำกิจกรรมเล่นเกมใน Discord สอง สัปดาห์ ที่แปลๆมาก็เหมือนเขาบอกว่าเป็นเกมกระดานที่เกี่ยวข้องกับเกมนายโซนั่นแหละ คนธรรมดาอย่างเราก็สามารถเข้าไปร่วมเล่นได้นะครับ ขอแค่มี Account Discord และเหมือนเขาจะบอกว่าจะมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องช่วงสงครามกับเจียทงด้วย ผมแปลอะไรผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมใช้ Google แปลภาษาล้วนๆ เกม Cult of the Lamb นารายณะจอห์นสัน หรือนามปากการิเวอร์บอยผู้ประพันธ์เพลงหรือคนแต่งเพลงประกอบของ Cult of the Lamb เสียชีวิต ซึ่งเพลงเขาก็เพราะจริงๆ ก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับ ตัวอย่างเพลงก็ Hollow Knight Silksong หรือ Silksong ก็เป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนาน ผมก็wishlist ใน Steam มา หก ปีแล้วนะครับ ก็เป็นเกมภาคถัดมาของ Hollow Knight Hollow Knight ก็เป็นเกมที่ปลุกกระแสเกม Metroidvania ให้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง ทั้ง Dead Cells Bahamut The Last Faith รวมถึง Nine Sols ด้วย ความรู้สึกก็จะเป็นแบบพี่ใหญ่กลับมาแล้ว แต่เนื่องจากระยะเวลาพัฒนาที่ยาวนานทำให้เกมคู่แข่งดีๆ มีเพียบเลย บวกกับความคาดหวังที่สูงปรี๊ดยังไงก็แล้วแต่นะครับผมซื้อแน่ๆ แต่ยังไงเขายังไม่บอกเวลาขายที่แน่ชัด รู้แค่ว่าขายปีนี้แหละ Big Boy Boxing หลังจากที่เกมได้รับแรงบันดาลใจอย่าง Palworld โดนปู่นินฟ้อง Big Boy Boxing เกมที่รับแรงบันดาลใจมาจาก Punch-Out ของ Nintendo ก็เรียกได้ว่าเสียววาบ น่าจะกลับไปแก้เยอะอยู่กลัวโดนฟ้องเนี่ยแหละ ไอเรื่องฟ้องตัวละครนะผมไม่ว่านะครับ แต่ฟ้องระบบเกมเนี่ยผมว่ามันไม่ดีต่ออุตสาหกรรมเกมสักเท่าไหร่ ซึ่งเรื่องนี้ก็ค่อนข้างเทาๆนะครับก๊อปแค่ไหนเรียกว่าก๊อปก๊อปแค่ไหนเรียกว่าแรงบันดาลใจก๊อปแต่ต่อยอดผิดไหม ถ้าจะเถียงกันเรื่องนี้น่าจะยาว Katana Zero ก็เป็นเกมที่ผมเล่นแล้วก็ชอบมากด้วยนะครับ แต่แค่ไม่เคยทำคลิปลง channel เฉยๆ เกมนี้ก็นิ่งมา หก ปีแล้ว แต่อยู่ๆก็มีประกาศ ดี แอล ซี ถ้าผมอ่านไม่ผิดน่าจะเป็น ดี แอล ซี ฟรีด้วยแบบ what the fuck คือเกมมันก็เงียบมาตั้ง หก ปีแล้วอยู่ดีๆก็นี่ ดี แอล ซี ฟรี รับไปสิ ขอบคุณครับ ซึ่งเกมนี้gameplay ก็สนุกจริงนะครับซามูไรมองเห็นอนาคต หรือซามูไรเสพเยอะดี เนื้อเรื่องนี้ผมลืมไปหมดแล้ว ผมจำได้แค่ว่าตัวเอกใส่ชุดคลุมอาบน้ำแล้วก็ไอหัวเหลืองที่ใช้ดาบที่โคตรพ่อโคตรแม่เท่ แล้วก็เพลงเต้นในผับสุดติดหู ใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้ก็แนะนำเลยนะครับ สู้ผ่านด่านไปเรื่อยๆ มันๆ Dave the Diver วางขาย ดี แอล ซี ที่ crossover กับ Like a Dragon กับ ดี แอล ซี Ichiban Holiday ซึ่งใครสนใจก็ไปซื้อได้เลยนะครับ แต่ใน Steam เนี่ยรีวิว ดี แอล ซี นี้ออกส้มๆ Devil May Cry Animation Netflix ประกาศซีซั่นสองกล้วย Witchbrook ผมอ่านชื่อถูกปะเนี่ย เกมอินดี้ใช้ชีวิตสวมบทบาทคล้ายกับเกม Stardew Valley แต่อยู่ในโลกของเวทมนต์ที่ใช้เวลาในการพัฒนาหลายปีมากๆ สุดก็พร้อมที่จะขายสิ้นปีนี้ ซึ่งเกมสวมบทบาทเกมแนวปลูกผักภาพ pixel art เนี่ยของแพ้ทางของผมเลย เห็นแล้วอยากเล่นทุกที Root of Pacha อัปเดตรัวๆ Hades สอง รอฉันรอเธออยู่ เดี๋ยวรอเกมพัฒนาเป็นเกมเต็มแล้วผมค่อยซื้อมาเล่นนะครับ Field of Mistria เกมปลูกผักลายเส้นแบบอนิเมะยุคเก่า ก็โดนใจลายเส้นทั้งอนิเมะยุคเก่าแล้วก็ pixel art เลย คนเล่นก็เยอะ คนรีวิวแง่บวกก็แยะ แต่เกมมันเพิ่งพัฒนาเป็นเวอร์ชั่น ศูนย์จุดหนึ่งสาม คือต้องรออีกกี่ปีกว่าเกมจะเสร็จครับเนี่ย Palworld จะทำเกมจีบ Pal และก็ว่ากันว่าจะมีฉาก สิบแปด บวกด้วย ถ้าไม่ใช่มุกตลกผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าเขาจะทำยังไง สัตว์พวกนี้มันจะพูดได้เหรอ และฉาก สิบแปด บวกนี่อย่าล้อเล่นกับคนเงียนนะเว้ย เขาจะทำมาแบบไหน คงไม่ใช่เป็นแบบคนแน่ๆ แบบม้าเหรอ หรือแบบโลมา แบบหมา หรือแบบแมลง แต่เดาว่าน่าจะเป็นแบบไก่ เพราะพาพวกนี้มันออกไข่ได้ เอาละครับ คลิปนี้ก็จบแล้ว ใครมีข่าวอัปเดตของเกมที่ผมเคยทำก็สามารถมาบอกได้เลยนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีท่าน